เด็กประถมตัวเล็กๆเดินเรียงแถวสู่รั้วโรงเรียนวัดโพลังกาด้วยความเรียบร้อย กลุ่มพี่เณรน้อยก็เดินบิณฑบาตโปรดชาวบ้านด้วยอาการสำรวมงดงาม เด็กๆใฝ่รู้ใฝ่เรียน ฟังพูดอ่านเขียนอย่างตั้งอกตั้งใจ พี่เณรก็ตั้งสมาธิมั่นนั่งเรียนบาลีอย่างมุมานะเช่นกัน นี่คือความสำเร็จเบื้องต้นของโครงการธรรมทายาทสถานปฏิบัติธรรมปัญญาประทีปที่ริเริ่มโดยพระมหาสมโชคธีระธรรมโมเพื่อสร้างเด็กๆที่สนใจใฝ่ธรรมะให้เป็นศาสนทายาทที่เข้มแข็งในอนาคตเพราะนี่คืออิฐก้อนที่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าศาสนสถานใดๆ
วัดหรือโบสถ์ศาลาเนี่ยเรามีกันเต็มแผ่นดินแต่เราขาดแคลนบุคลากรที่มีคุณภาพ ที่จะทำงานรับใช้พระรัตนตรัยเพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องมีกระบวนการที่สร้างพระสร้างเณรที่มีคุณภาพ
จึงเกิดเหล่าธรรมทายาทที่มีทั้งพี่ๆสามเณรที่เรียนจบชั้นประถมแล้วและปวารณาตนที่จะบวช10 ปีหรือตลอดชีวิตกับน้องๆที่ยังเรียนตามปกติและบวชเป็นสามเณรในภาคฤดูร้อนทั้งสองส่วนใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในสถานปฏิบัติธรรมเพื่อหลอมตนให้เป็นคนดี
จากเด็กที่ขับรถเล่นนะครับ แต่พอมาบวชแล้วก็ รู้สึกว่า ดีขึ้นครับ
มาได้บวชมาได้ทดแทนพ่อแม่ มาได้นั่งสมาธิทำให้จิตตั้งมั่น
ธรรมะมันแทรกซึมในใจครับ
ถ้าเขาบวชได้เนี่ยเราไม่ต้องทุกข์เลยนะเราถือว่าเราสบายใจสุดๆความดีที่เขาได้เนี่ยบุญที่เขาได้คือใครคือตัวเขานะไม่ใช่แม่นะ
และเพราะจิตที่ตื่นรู้เบิกบานไม่อาจเกิดขึ้นได้ด้วยการท่องจำธรรมทายาทจึงเรียนรู้คุณธรรมจากแบบอย่างที่ดีงามจากวัดปฏิบัติในวิถีชีวิตทุกขณะจิต
ไปเดินบิณฑบาตแรก ๆ ก็เบาครับ แล้วพอญาติโยมก็ใส่มามากขึ้น มันก็เหมือนกับแม่อุ้มท้องเราครับ มันก็จะหนัก แต่แม่วางไม่ได้เราวางได้ครับ
คือการเรียนรู้อันมีค่าของเหล่าธรรมทายาทตัวน้อยที่แม้วันนี้จะยังเป็นเมล็ดโพเล็กๆแต่นี่คือความหวังที่รอวันเติบโตเป็นต้นโพใหญ่ให้ความร่มเย็นในวันข้างหน้า
เราอาจจะยอมเหนื่อยวันนี้แต่ว่าเราได้ทำเรื่องรากซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเมื่อรากมันดีหาอาหารได้แข็งแรงลำต้นและใบเนี่ยก็จะงดงามในอนาคต